จิตบงการปล้น Hypnotic ฉายในปี 2023 เหตุการณ์พิศวงในคดีปล้นพิสดารได้เปิดเผยเบาะแสเกี่ยวกับลูกสาวที่หายตัวไปของเจ้าหน้าที่สืบสวน นำไปสู่ปฏิบัติการไล่ล่าอันตรายที่อาจทำลายเส้นแบ่งระหว่างความจริงกับความลวง จิตบงการปล้นเป็นภาพยนตร์แอคชั่นระทึกขวัญแนวลึกลับจิตวิทยาไซไฟสัญชาติอเมริกัน กำกับโดยโรเบิร์ต รอดริเกซเจ้าของผลงาน Desperado Spy Kids ทุกภาค และ From Dusk till Dawn หนังนำแสดงโดยเบน แอฟเฟล็ก อลิซ บราก้า และวิลเลียม ฟิชเนอร์ หนังเล่าเรื่องราวของแดนนี่ รอสนายตำรวจสืบสวนที่ครั้งหนึ่งมินนี่ลูกสาวของเขานั้นถูกจับตัวไป และไม่สามารถหาตัวได้แม้ว่าจะจับตัวผู้ลักพาตัวไปได้แล้วแต่ในขณะที่ขึ้นให้การผู้ลักพาตัวไม่สามารถจำเรื่องราวอะไรได้เลยและไม่รู้ด้วยซ้ำว่าร่างของมินนี่นั้นไปอยู่ที่ไหน นั่นมันก็ส่งผลต่ออาการทางจิตของแดนนี่โดยตรงซึ่งจะต้องไปรับการบำบัดทางจิตกับทางจิตแพทย์ของทางกรมตำรวจอยู่เสมอ แต่แล้ววันหนึ่งก็มีหญิงสาวปริศนาโทรเข้ามาเพื่อแจ้งการปล้นธนาคารที่จะเกิดขึ้นในไม่กี่นาทีข้างหน้า แดนนี่กับตำรวจคู่หูจึงรีบไปที่ธนาคารนั้นเข้าไปในรถสอดแนมแล้วก็เห็นชายคนหนึ่งที่รู้จักในภายหลังว่าเดลเรชายที่ดูมีอาการพิรุธเมื่อเขาคุยกับใครทุกคนจะต้องมีอาการแปลกๆเป็นการสะกดจิตอยู่ในระดับลงลึก แดนนี่รอสเข้าไปในธนาคารและก็ไปเปิดตู้เซฟตามที่สายลึกลับปริศนาโทรแจ้งมาและที่น่าตกใจก็คือสิ่งที่อยู่ในเซฟนั้นก็คือรูปของมินนี่ลูกสาวของเขาเองซึ่งเดลเรย์อยากจะได้เป็นอย่างมาก แม้ว่าเขาจะตามไล่ล่าแต่ก็ไม่สามารถจับได้และสับสนกับสิ่งที่เกิดขึ้น จากนั้นก็ได้เบาะแสว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งที่มีอาชีพเป็นหมอดูเธอนั่นแหละเป็นคนที่โทรศัพท์เข้ามาเธอชื่อว่าไดอาน่าครูซซึ่งเธอได้อธิบายกับเขาว่าเดลเรนั้นแท้จริงแล้วก็เป็นคนที่อยู่ในองค์กรของรัฐบาลที่เป็นองค์กรที่ศึกษาเกี่ยวกับพลังจิตและเธอนั้นก็เป็นคนที่อยู่ในองค์กรนั้นด้วยเช่นกัน เดลเรเป็นคนที่มีพลังในการสะกดจิตอยู่ในระดับลงลึกคนที่ถูกเขาสะกดจิตนั้นก็ไม่ต่างกับคนที่ตายไปแล้วและสามารถใช้ให้ไปทำอะไรก็ได้ เขาเป็นคนนอกคอกจึงถูกขับไล่ออกมาและก็ถูกจับไปขังไว้นานหลายปี เธออธิบายว่าเดลเรต้องการอยากจะได้รูปของลูกสาวของแดนนี่ใบนั้นเป็นอย่างมากเพราะว่าถ้าเขาได้เห็นแล้วมันก็จะเปรียบเสมือนกับการเป็นกุญแจปลดล็อกพลังจิตขั้นสูงซึ่งสามารถใช้เป็นอาวุธร้ายแรงได้ ซึ่งแน่นอนว่าเดนนี่ก็ได้เห็นกับตาตัวเองมาแล้วในครั้งที่การปล้นธนาคารและการสะกดจิตของเดลเรนั้นก็ทำให้เพื่อนตำรวจของเขาเสียชีวิตต่อหน้าต่อตาและเห็นเหตุการณ์แปลกๆเหล่านั้นด้วยตาของตัวเอง แต่เดนนี่รอสกลับกลายเป็นว่ามีพลังพิเศษเช่นนั้นก็เพราะว่าเขาสามารถต่อต้านการสะกดจิตของเดลเรได้ และเขาก็ต้องรู้ให้ได้ว่ารูปของลูกสาวของเขานั้นเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้ทำไมถึงมีคนตามไล่ล่าเพียงแค่ต้องการอยากดูรูปเพียงใบเดียว และเพราะเหตุใดเขาจึงมีพลังจิตเหมือนกับเดลเรและไดอาน่าครูซ ก็คงไม่สามารถเล่าเรื่องราวของหนังเรื่องนี้ไปได้มากกว่านี้อีกแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยไปรับชมจิตบงการปล้น Hypnotic ได้ทาง Netflix เลยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าจิตบงการปล้นนะฮะแม้ว่าหน้าหนังเนี่ยจะเป็นเหมือนกับหนังจิตวิทยาไซไฟหรือเรื่องราวเกี่ยวกับการสะกดจิตใช้คนนั้นไปปล้นธนาคารนะครับหรือไปทำอะไรก็ตามแต่ที่เขาสะกดจิตเนี่ยนะฮะก็ดูไปก็รู้สึกว่าจะทำยังไงที่พระเอกของเราเนี่ยจะสามารถสู้ไอ้เจ้าตัวร้ายนี้ได้เพราะมันเป็นคนที่มีพลังจิตเยอะซะเหลือเกินครับ นอกจากจะสะกดจิตคนได้แล้วนะฮะก็ยังสามารถสร้างภาพลวงตาบิดเบือนอาคารสถานที่หรืออะไรก็ตามที่มันต้องการอยากให้คนนั้นเห็นได้ด้วยนะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วนะฮะมันก็เป็นเหมือนกับการที่ตึกบิดไปบิดมาที่เราเคยเห็นในหนังเรื่อง Inception จิตพิฆาตโลกนะครับหรือมิติกระจกที่ด็อกเตอร์สเตรนจ์เนี่ยสร้างขึ้นมานั่นแหละนะครับ แต่ดูไปดูมาทั้งหมดนั้นมันก็กลับตาลปัตรพลิกผันอย่างเหลือเชื่อหักมุมแบบโหดมากที่สุดเรื่องหนึ่งของหนังแนวนี้เลยก็ว่าได้นะครับ และที่เรารู้มาทั้งหมดเกี่ยวกับการปูเรื่องทั้งหมดนั้นก็ให้มันจบและทิ้งไปเลยครับแล้วก็เริ่มต้นนับใหม่นับตั้งแต่ที่หนังเขาเนี่ยเริ่มหักมุมกลางเรื่องนั่นแหละนะครับ และก็ชอบมากๆนะฮะที่เขาเล่าเรื่องย้อนกลับไปในลักษณะของการวนลูปครับซึ่งตรงเนี้ยก็บอกไม่ได้จริงๆนะครับว่าไอ้ลูปที่ว่านี้มันเป็นยังไงครับ ก็ขอย้ำว่านะครับถ้าใครอยากดูหนังเรื่องนี้ได้อย่างสนุกสนานนะฮะก็อย่าไปอ่านสปอยที่ไหนเพราะว่าถ้าอ่านหรือดูการสปอยแล้วบอกเลยนะครับว่าหนังเรื่องนี้มันจืดไปเลยครับ ก็อยากให้ทุกท่านนะฮะไปสัมผัสเรื่องราวของหนังเรื่องนี้เอาเองเถิดนะครับ โดยส่วนตัวนะฮะชอบหนังเรื่องนี้ตรงที่บรรยากาศโดยรวมของหนังมันเป็นแนวไล่ล่าการแก้ไขหรือการไล่จับตัวร้ายของเรื่องเนี่ยนะฮะที่ดูแล้วก็ทำให้คิดถึงหนังแอคชั่นในยุค 90 หรือยุค 2000 ต้นๆที่เบน เอฟเฟกเขาเล่นมานั่นแหละนะครับที่ประมาณว่าต้องไปหยุดภารกิจในการปล่อยอาวุธร้ายแรงหรือนิวเคลียร์อะไรประมาณนั้นนะครับและยังให้คิดถึงหนังเรื่องแดจาวูภารกิจเดือดทะลุเวลาด้วยซ้ำนะครับ และที่ชอบมากกว่าก็คือไอตัวโกงของเรื่องนี่แหละนะครับก็คือวิลเลียมฟิสเนอร์แม้ว่าบทของเขาเนี่ยนะฮะจะไม่ฉูดฉาดมากนักไม่ค่อยแอคชั่นอะไรมากมายแต่ด้วยที่บุคลิกรูปร่างหน้าตาของเขาเนี่ยมันก็ดูน่ากลัวแล้วนะครับ ส่วนตัวนะฮะชอบเขามาตั้งแต่ที่รับบทเป็นเจ้าหน้าที่ FBI อเล็กซานเดอร์มาโฮนในซีรีส์สุดฮิต Prison Break แผนลับแหกคุกนรกนั่นแหละนะครับและเรื่องนี้เขาก็ทำให้เราไม่ผิดหวังซะด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับจิตบงการปล้น Hypnotic ส่วนตัวแล้วจุดที่ไม่ชอบมากที่สุดก็คือตอนจบของเรื่องครับซึ่งระหว่างต้นนะฮะและระหว่างกลางเรื่องเนี่ยดูเหมือนว่าเขาจะปูมาใหญ่มากแต่พอไปถึงบทสรุปของเรื่องนั้นมันเล็กเหลือเกินนะครับมันเล็กราวกับว่าทุนหมดนั่นแหละนะฮะ และความสามารถของบุคคลปริศนาที่ถูกเก็บงำเอาไว้นั้นมันก็เยอะในระดับชาวฟรานซิสเซเวียหรือจีนเกย์ก็ไม่ป่านนะครับสามารถเข้าทีม X-Men ได้เลยเข้าไปแล้วก็ระดับหัวหน้านั่นแหละนะครับแบบว่าเก่งเกินนะฮะ และแม้ว่าจะเป็นหนังแอคชั่นแต่ฉากแอคชั่นของเรื่องเนี่ยนะฮะก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากมายนักมันน้อยเกินไปด้วยซ้ำมันไม่ค่อยสะใจเลยนะครับและฉากบิดเบือนมิติแห่งความเป็นจริงนั้นนะฮะก็ทำให้เราเห็นน้อยเกินไปหน่อยครับมันก็เลยไม่รู้สึกถึงความอันตรายของตัวละครตัวร้ายในเรื่องรวมถึงสถานการณ์ในเรื่องเท่าที่ควรจะเป็นครับ ก็อยากให้ทุกท่านไปสัมผัสจิตบงการปล้น Hypnotic ด้วยตัวเองจะสนุกหรือไม่สนุกนั้นหรือมีประเด็นอะไรก็รบกวนคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันก็ถือว่าเป็นพระคุณอย่างยิ่งสำหรับช่องของเราเลยนะครับ ดังนั้นนะครับทางช่อง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบจิตบงการปล้น Hypnotic เอาไว้ที่ 7.5 เต็ม 10 คะแนนครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมก่อนจะจากกันไปนะฮะก็ขอให้ทุกท่านช่วยกันกดไลค์คลิปกดติดตามช่องแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ และถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องของเราโดยตรงนะครับก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณแล้วก็เลือกจำนวนเงินตามความเหมาะสมของแต่ละท่านได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ